นี่มันพระกู พระที่มันเป็นของกู สมบัติกู
ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้ดู The Stone พระแท้คนเก๊กันแล้วใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้เนี่ยหนังเนี่ยเข้า Netflix กันเป็นที่เรียบร้อยและได้ขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศไปแล้ว เรียกได้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งหนังไทยที่สนุกมากๆในปีนี้ กับภารกิจตามหาพระสมเด็จในตำนาน ที่เราได้เห็นสันดานคน ได้เห็นเหลี่ยมของคนครับ
ตัวนี้เซลล์อยู่นะคะ ลดราคาได้หน้าเฮียเซ้งด้วยค่ะ
จริงๆเนี่ยหนังเรื่องนี้คือเรื่องของการเชื่อใจครับ อย่างที่เซียนหมวยบอกกับเอกว่า ถ้าเราดูคนเป็นเราก็จะไม่โดนหลอก นอกจากจะดูว่าตัวละครอย่างเอกเนี่ยจะเชื่อใจใคร หนังยังถามเราอีกครับว่าเราจะสามารถเชื่อใจตัวละครคนไหนได้บ้าง อย่างในตอนจบของหนังทุกคนคิดว่าพระสมเด็จในมือของเอกเนี่ยคือองค์แท้หรือเปล่าครับ จากกองถาดทั้งหมดของพ่อสุนทรเนี่ยมันเต็มไปด้วยพระสมเด็จที่พ่อสุนทรอ้างว่าพระองค์แท้เนี่ยอยู่ในนี้ แล้วเราเนี่ยจะเชื่อได้ไหมว่ามีจริงๆ เพราะอย่างที่บอกว่าวงการนี้เขาเชื่อเซียนกัน ขนาดผู้การที่มาจับเนี่ยยังต้องถามเซียนก่อนเลยครับว่าองค์ไหนในถาดคือองค์แท้ อีกทั้งตอนก่อนที่เซ้งพาราไดซ์จะตายเนี่ยเขาได้ชี้ไปที่ถาดและบอกเอกว่าองค์นั้นแหละครับแท้ เราจะเชื่อใจเซ้งได้ไหม เพราะเซ้งเองเนี่ยก็เคยดูพระผิดไปครั้งใหญ่มาแล้ว กับการที่หลอกขายพระปิดตา เรียกได้ว่า นี่คือการตั้งคำถามถึงเรื่องของความเชื่ออย่างแท้จริงครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูทฤษฎีความเป็นไปได้กันบ้าง ว่าพระที่อยู่ในมือของเอกอาจจะเป็นพระแท้หรือพระเก๊หรือเปล่า อย่างแรกนะครับ พระสมเด็จที่เอกหยิบมาอาจจะเป็นองค์แท้จริง อันนี้ก็เฮงไปครับ ก็รับทรัพย์กันไปนานเนาะต่างคนต่างวิน ต่อมาพระในถาดอาจจะมีแท้ตามที่เซ้งบอก แต่เอกเนี่ยหยิบมามั่วๆ องค์ที่ได้ไปเนี่ยอาจจะไม่แท้ก็ได้ครับ หรือจริงๆแล้วพระสมเด็จแท้เนี่ยอาจจะถูกทำลายเป็นผงไปแล้วตอนที่ชุลมุนยิงกันในร้าน ดังนั้นทำให้พระสมเด็จที่เอกหยิบมาเนี่ยเป็นพระเก๊ครับ หรือจริงๆแล้วในถาดไม่เคยมีพระแท้อยู่เลยตั้งแต่แรก พ่อสุนทรอาจจะเอาเก็บไว้ที่อื่นแล้วเรียบร้อย ที่เหลือเนี่ยเอามาแค่หลอกเอกเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับ พระสมเด็จในมือของเอกเนี่ยมีคนรับซื้อแล้วถึง100ล้านบาทนั่นก็คือเฮียไพรัตจากการที่เอกเนี่ยรอดตายมาได้ ภาษาคนเล่นพระเรียกสิ่งนี้ว่าพระมีประสบการณ์ครับ แปลว่าพระองค์นี้เนี่ยมีของจริง ทั้งที่เราเห็นว่ากระสุนในหนังเนี่ยมันหมดเองนะครับ ถ้าตามความเชื่อสิ่งนี้เนี่ยมีดวงแคล้วคลาดเต็มไปด้วยบารมีพุทธคุณต่างๆ ราคาก็พุ่งสูงปรี๊ด เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเอกเตรียมตัวกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ได้เลยครับ จากปกติตอนแรกที่เราเห็นเขาเนี่ยมีชีวิตที่ยากจน
100 ล้านเสี่ยก็สู้นะ
เพราะว่าเฮียไพรัตเนี่ยเขาเชื่อสุดใจว่าองค์นี้แหละมีของแท้แน่นอน ไม่ว่าราคาไหนก็ย่อมสู้ เห็นไหมครับว่า เดอะสโตน พระแท้คนเก๊เนี่ยเป็นเรื่องราวของความเชื่อขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะเชื่ออะไรนั่นเองครับ และทุกคนล่ะครับคิดว่าพระสมเด็จเฮียรัตในมือเอกเป็นองค์แท้หรือเปล่าก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วน เดอะสโตน พระแท้คนเก๊สามารถรับชมกันได้แล้วทาง Netflix ครับ รอติดตามผลงานใหม่ของพี่เป้อารักษ์ได้เลยกำกับเรื่องแรกก็สนุกขนาดนี้เรื่องต่อไปแอบคาดหวังแล้วนะครับ